โอเคไหมครับ
โอเคสักพัก
ไม่ พี่พี่โอเคไหมหน้าดูหน้า หน้าเขาไม่โอเคเลย
หน้าพี่เขาเมามาก
อันนี้เข้าที่
เดี๋ยวตอนเปิดเบรกจะเป็นพิธีกรกับเชฟนะครับ ชินหลบไปอยู่ด้านหลังนิดนึง
ปีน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 
มีอะไรให้ผมทำอีกไหมพี่ คงไม่มีแล้วสินะ
เอาหัวโขกไปหนึ่งที หลบหน่อย
เอ่อผม
จริงๆแค่นี้ก็พอ เดี๋ยวเขาจะตัดหลบให้เหมือนกับที่เชฟแจก
ผมนั่งได้
แล้วก็นั่งได้ครับ แล้วก็จะตัดไปที่พิธีกรพอเข้าพิธีกรเสร็จปุ๊บนะ
นั่งด้วยกันหมดเลย
ส่งโชว์ชินนะครับ มีอะไรให้ทำอีกไหมแล้วก็
ให้คิวผมด้วยผมจะได้รู้
ใช่โอเคแล้วมีเล่นเกม
หน้าพี่เขาไม่ตื่น
ทายท่าทายชื่อเพลงจากท่าเต้น
ขยับหน่อยไหม อยู่เฉยๆหนึ่งนาที
ไม่ได้ เดี๋ยวหลับ
Chinawut
เดี๋ยวหลับ
นั่นน่ะ